สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพานิตาลือบางใหญ่ เลขที่ ยี่สิบสี่ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปดค่ะ หนูได้เลือกกระเทียมมานะคะ แล้ววันนี้หนูจะมาเล่าสรรพคุณของกระเทียมค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้เป็นตัวอย่างของกระเทียมนะคะ สามารถไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ไปชมสรรพคุณกันเถอะค่ะ กระเทียมมีสรรพคุณหลากหลาย ทั้งช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอล และความดันโลหิต บรรเทาอาการไอขับเสมหะ ด้านการอักเสบและแบคทีเรียบางชนิด ด้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และยังช่วยรักษาแผลบางชนิดบางประเภทได้ สารสำคัญที่มีฤทธิ์ทางยาคืออัลลิซิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย และด้านการอักเสบ สรรพคุณของกระเทียม หนึ่ง ลดไขมันและคอเลสเตอรอล ช่วยลดไขมันที่สะสมในเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะหลอดเลือดตีบตัน สอง ลดความดันโลหิต มีส่วนช่วยในการควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สาม ด้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส มีฤทธิ์ด้านแบคทีเรีย เชื้อราและไวรัสบางชนิด ช่วยลดการอักเสบ สี่ ด้านมะเร็งและอนุมูลอิสระ มีสารด้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันเซลล์จากความเสียหายและอาจมีฤทธิ์ด้านการเกิดมะเร็ง ห้า เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย หก บำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ เจ็ด บรรเทาอาการไอขับเสมหะ ช่วยแก้ไอบรรเทาอาการหอบหืด และขับเสมหะ แปด รักษาแผลและโรคผิวหนัง ช่วยรักษาแผลสดแผลที่เป็นหนอง โรคกลาก และน้ำกัดเท้า ข้อควรระวังและผู้ที่ควรหลีกเลี่ยง ผู้เป็นโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนควรหลีกเลี่ยง สอง ผู้มีภาวะเลือดออกง่ายหรือใช้ยาละลายลิ่มเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภค สาม ผู้ที่แพ้กระเทียม สี่ อาจเกิดอาการข้างเคียง เช่น ปากเหม็น กลิ่นตัวแสบร้อน ในช่องปากหรือกระเพาะอาหาร จบการ present เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ